เทพชัดมารายงานตัวแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า นะครับค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลยูโรลงเตะกันครบระบบแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับมีเตะด้วยกันสามคู่ครับคู่ที่เราจะมาวิเคราะห์นั้นเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอิตาลีแชมป์เก่าครับที่จะเจอกับด้านของแอลเบเนียครับคู่นี้ครับเตะในเวลาตีสองตามเวลาของบ้านเรานะครับที่สนามบิวิลี่สตาดิโอนดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งคู่นี้ครับสามครั้งหลังที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอิตาลีชนะแอลเบเนีย สองศูนย์ ครับแอลเบเนียแพ้อิตาลี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดครับวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแอลเบเนียแพ้อิตาลี หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับส่วน ฟอร์มสามนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับอิตาลีครับสามนัดหลังพวกเขามีชนะเอกวาดอร์ สองศูนย์ นะครับกระชับมิตรเสมอตุรกี ศูนย์ศูนย์ กระชับมิตรแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะบอสเนีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เป็นเกมกระชับมิตรครับเมื่อวันที่ สิบ เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับด้านแอลเบเนียครับสามนัดหลังพวกเขามีแพ้สวีเดน ศูนย์หนึ่ง นะครับเกมกระชับมิตรชนะลิกเกนสไตน์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับเกมกระชับมิตรแล้วก็นัดล่าสุดครับชนะอาเซอร์ไบจาน สาม ประตูต่อหนึ่ง เป็นเกมกระชับมิตรเช่นเดียวกันครับเมื่อวันที่ แปด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งทัพอาซูรีทัพอาซูรีนะครับของกุนซือ ลูซานโนสปาเลตตินะครับแชมป์เก่าในรายการนี้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับขุมกำลังพวกเขานั้นถือว่า จัดมานั้นชุดแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขาจะมีนะครับซึ่ง พวกเขานั้นน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับแดนกลางนั้นจะมีจอร์จินโญ่ครับคอยปั้นเกมขณะที่แนวรุกมีทางด้านของเฟเดริโกเคียซ่านะครับจากยูเวนตุสครับคอยปั้นเกมร่วมกับดาวิเด ฟรักเตซี่นะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกจากอินเตอร์มิลานครับสนับสนุนหัวหอกอย่างจาลูก้า สคามักก้านะครับ มองว่าวันนี้พวกเขาก็มาเต็มสูบนะครับสำหรับทางด้านของอิตาลีนะครับ ซึ่งทางฝั่งของแอลเบเนียครับภายใต้การนำทีมของซิลวินโยนะครับพวกเขานั้น ถือว่ามีขุมกำลังชุดที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกันครับลงสนามในเกมนี้ครับคาดว่าพวกเขานั้น จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแต่ที่น่าเสียดายคือกองหน้าตัวเก่าอย่าง โซโคซิคาเลซี่ครับประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะครับตัวอื่นๆนั้นที่จะลงทำหน้าที่ในวันนี้ครับน่าจะมีทางด้านของยาซีฟานดิสอาซานี เนดิม บารามีนะครับแล้วก็ทัวลอง เซเวรีนะครับคอยปั้นเกมร่วมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอามาโดโบรยานะครับที่จะลงบูในเกมนี้ครับ ซึ่ง ทางด้านของทัพอาซูรี่ครับ พลพรรคอิตาลีพวกเขาเป็นทีมแชมป์เก่าในรายการนี้ครับแน่นอนว่าประสบการณ์เหนือกว่าฝั่งแอลเบเนียอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ครับอิตาลีพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่ทางด้านแอลเบเนียครับแอลเบเนียน่าจะตั้งรับรอสวนกลับ จังหวะเหมาะเหม็งครับเพื่อเล่นงานอิตาลีครับมองว่าวันนี้เป็นเกมนัดแรกนัดเปิดสนามของทั้งสองทีมนะครับมองว่าน่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังไม่มีใครอยากเสียนะครับเชื่อว่าวันนี้รูปเกมน่าจะออกแบบอึดอัดครับมองว่ามีโอกาสที่จะ เป็นทางด้านของอิตาลีครับเฉือนชนะทางด้านของแอลเบเนียเท่านั้นครับมองว่าเกมนี้แอลเบเนียนั้นน่าจะมีเทคนิคมาสู้กับอิตาลีได้นะครับจึงเชื่อว่าคู่นี้น่าจะไม่ขาดครับน่าจะเป็นการชนะกันแบบเฉือนเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกสองคู่นะครับฮังการีเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้ครับมองว่าใกล้เคียงกันครับแต่ว่ามาตรฐานผู้เล่นนั้นมองว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นดูดีกว่าครับมองว่ามีโอกาสที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นพวกเขาจะเก็บสามคะแนนได้ในนัดประเดิมเปิดสนามนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับสเปนเจอกับโครเอเชียครับคู่นี้ครับถือว่าใกล้เคียงกันมากครับแต่ว่าชื่อชั้นนั้นสเปนอาจดูเหนือกว่าครับแต่ว่าความเขี้ยวนั้นมอบให้กับทางด้านของโครเอเชียครับมองว่าวันนี้มีโอกาสที่พวกเขานั้นจะจบแบบเจ๊าครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับ